เล่ากันว่า มีพระรูปหนึ่งบวชเพราะเกรงใจพี่ชาย แต่ใจยังผูกพันกับเมียที่สวยที่สุด ท่านคือพระนันทะที่ถูกขังด้วยโซ่มองไม่เห็น ก่อนบวชภรรยาแต้มจุดสีแดงไว้ที่หน้าผาก พี่ต้องกลับมาก่อนรอยนี้จะแห้งนะ รอยเล็กๆ กลายเป็นโซ่ที่หนักกว่าเหล็ก ในผ้าเหลืองใจท่านไม่เคยสงบ พระพุทธเจ้าจึงใช้ยาแรง พาไปพบนางลิงดำที่น่าเกลียด ถาม เมียเจ้ากับลิงใครสวยกว่า ตอบ เมียสวยกว่าล้านเท่า แล้วพาไปดูนางอัปสรบนสวรรค์ ถามอีกครั้ง นันทะตอบว่า เมียเหมือนลิงเลย ท่านจึงบวชตั้งใจปฏิบัติธรรม แต่ไม่ใช่เพื่อนิพพาน เพื่อแลกกับนางอัปสร แต่สุดท้ายท่านเห็นแจ้งว่าแม้สวรรค์ก็ไม่เที่ยง ปล่อยวางทุกอย่างและบรรลุอรหันต์คำถามคือ อะไรคือแรงจูงใจของคุณ ความรักชั่วคราว หรืออิสรภาพที่แท้จริง